สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Doors กันอีกครั้งนะผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนวันนี้เราก็กลับมากันอีกครั้งครับผมซึ่งมีอะไรให้ทำแน่นอนครับผมวันนี้เดี๋ยววิ่งไปบ่นไปแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาครับผมมา โอเคเข้าห้อง backdoor ก่อนครับผม The Hunt เนี่ยมันจำกัดเวลานะผมก็รีบเล่นกันหน่อยแล้วกันนะครับมาครับผมทุกคนถึง The Backdoor แล้วเดี๋ยววันนี้ครับผมพี่จะมาซื้อน้ำยาเก็บเงินซื้อน้ำยากันอีกแล้วครับผมซึ่งก่อนหน้านี้พี่ก็ทำไปแล้วเนาะแล้วก็ตุยไปหลายรอบมากครับผม <laughs> นี่จะบอกสูตรครับผมอย่าเพิ่งเก็บช่วงแรกอย่าเพิ่งเก็บนะตามพี่มาเลยครับผมเพราะว่าช่วงหลังๆอ่ะมันจะมีเหรียญทองเยอะครับผมไปเก็บช่วงหลังดีกว่าฮะเดี๋ยวเราจะ speedrun ไปเลยละกันครับผมไอ้ speedrun อีกแล้ว <laughs> speedrun ไม่ได้หรอกเอาจริงๆมันไม่ทันเจ้าบิดนะ48และมันมาแล้วเห็นไหม ยังไม่ไปไหนเลยมันมาแล้ว เร็วมาผ่าน เออวิ่งให้สุดวิ่งให้สุด วิ่งให้พอ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บเงินนะผมเอาเหรียญทองเนี่ยไปซื้อน้ำยาวิเศษแล้วกันนะผมและน้ำยาวิเศษเนี่ยตั้งแต่พี่ทำคลิปมานะ2คลิปแล้วใช่ไหม พี่ยังไม่ได้ใช้งานมันเลยโอเคได้สลัก ไอ้ลุกแมนให้ตัวบ่นก่อนก็ได้เดี๋ยวตูลืม <laughs> ตูยิ่งโอ้โห32ตูยิ่งลืมอยู่เพื่อนบอกให้ก้มหน้านะฮะพยายามก้มหน้านะผมถ้าไม่อยากเจอลุกแมนเนาะ แล้วจะมาอะไรแล้ว เกือบไม่ทันนะ เกือบไม่ทัน มันวิ่งสัก 2-3 รอบปล่อยมันวิ่งไปโอเค สลักสวยงามครับผม คือช่วงแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปเก็บของครับผมมันเสียเวลานะ พี่เห็นแล้วว่าไปเก็บช่วงท้ายๆมันจะมีเหรียญทองใหญ่อยู่ครับผมมันจะช่วยเราได้ไปเก็บช่วงหลังๆแล้วกันเนาะ แล้วก็เราจะมาใช้น้ำยาวันนี้เราจะมาใช้ยาวิเศษกันครับผมทุกคนโอ้โหไม่ให้ตัวพูดให้จบก่อนไอ้เบี้ย38มาแล้วมาแล้ว เกือบไม่ทัน ชอบเล่นอะไรเสี่ยงๆนะปามี่นะไอ้ตัวสีแดงนี้เพื่อนบอกมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่บั๊กใช่ไหมมันจะชอบคาวึ้งวึ้งวึ้งอยู่ตรงนั้นครับผมแต่ตัวสีเขียวมันจะวิ่งผ่านไปเลย โอเคครับผมนี่เป็นการวิ่งไปบ่นไปฮะจะได้ไม่เสียเวลา พยายามดูสลักดีๆนะผมทุกคนหันมองหลังตลอดนะ น้ำยานี่ตูไม่ได้ใช้พอผ่านปุ๊บตูซื้อน้ำยา ซื้อน้ำยาเสร็จปุ๊บตูเอาไปใส่ชั้น100ใช่ไหมแล้วก็ได้มิติที่2มา แล้วตูก็ไม่ได้ใช้ <laughs> จะมาอะไรบ่อยดึกวะเห็นแล้วสลัก เร็วผ่าน ซึ่ง ยังมีสีแดงวิ่งกลับอีกเหรอวะกำลังจะพูดดีไม่ออกตู้ก่อน เร็ว ให้สุด มา สวยงามครับผมเจอสลักบ่อยๆแบบนี้ก็ดี นี่ถ้ามันไม่มาเมื่อกี้นี่หันไม่เจอเลยนะไม่ได้หันมามองด้วย แล้วลูกแมนจะเล่นตุตุยจะเล่นตุตุยก่อนแล้วเนี่ยตูไม่ถึงหรอก <laughs> ไม่เป็นไรรอบที่แล้วเรายังตายหลายรอบเลยครับผมใช่ไหมเดี๋ยวตัดให้ครับผมตัดสั้นๆให้โอเค รอบที่แล้วนี่ตายไป 7-8 รอบมั้งใช่ไหม ที่เก็บตังค์ซื้อน้ำยาตายไป 7-8 รอบไอ้ชายคนนี้เคยเล่นเกมไหนแล้วมันตายเยอะขนาดนั้นไหมทุกคนเคยไหมเกมคุณยายหมดยากสุดยังไม่ตายเยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหม ไม่มีตู้ไม่มีตู้ต้องเข้าตู้นี้ แล้วเนี่ยเกมโดนเนี่ยแหละ ทำตุยบ่อย <laughs> ไอ้เบส วู้เสียเวลาว่ะ เฮ้ยโอ้โห ตกใจเมื่อกี้เสียงมันยังคาอยู่โอ้โหเลยหันไปโดนลุกแมนเลยอู้ ไอตัวยืนอยู่นี่มันชื่อลุกแมนนะผม แล้วทางยาวแบบนี้ ช่วงนี้ดอมันอัปเดตอ่ะเดี๋ยวพี่ทำสรุปทำนู่นทำนี่ออกมาให้ทุกคนดูก่อนเนาะ ช่วงก่อนหน้านี้ที่พี่หายไปก็ไม่อยากหายไปหรอกครับผมแต่อย่างที่บอกถ้าเกมไหนไม่อัปเดตพี่ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะฮะประมาณนั้นเนาะเพราะพี่ก็แทบจะเล่นหมดแล้วผมเดินหน้าถอยหลังนู่นนี่นั่นนะ27มันมาอีกแล้ว คือจริงๆถามว่าไอ้ลิฟต์ครีเอทอ่ะมันใหม่ไหมตอนนั้นที่พี่ไม่ได้เล่นอ่ะมันก็ดูใหม่แต่มันก็เหมือนเก่า เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นการอัปเดตใหม่ของจริงครับผมมีผีใหม่มีอะไรใหม่ให้เราเล่น สนุกสุขสันต์ครับผมมีการปรับนู่นปรับนี่ หาสลักด้วยนะทุกคน25ตูก็บ่นไปเดี๋ยวก็ลืมหาสลัก โหอันนี้1 นาทีสลักมันจะมี1 นาทีกับครึ่งนาทีนะผมทุกคนใครโชคไม่ดีก็ได้ครึ่งนาทีไป23โอเค ห้องไอ้พวกนั้นอย่าไปเข้านะฮะ ห้องหลอกที่ไม่มีตัวเลขเนี่ยมันตายได้นะเห็นเขาว่ากันอะพี่ก็ไม่รู้หรอกไม่เคยเดินไปหลงซะดี21โคมาโคตรบ่อยไอ้เบ็ด ต้องให้ตัวบ่นให้ตัวลืมแล้วตัวจะพูดเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> โอ้เบ็ดตัวพูดถึงไหนวะมีการอัปเดตครับผมพี่ก็กลับมาเล่นมาทำคลิปให้นะผมให้ทุกคนได้ดูกันว่าอัปเดตมีอะไรเนาะ แต่ถ้ามันอัปเดตบ่อยๆพี่ก็จะทำบ่อยๆให้ครับผมพี่มีเกมเล่นเยอะนะไม่ใช่มีแต่เกมดอครับผม เมื่อก่อนคนเคยบอกว่าพี่ทำแต่ดอฮะอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ถูกทำแต่ดอจริงๆเหรอวะเนี่ยโอเคพี่ก็เลยไปทำเกมอื่นด้วยฮะแล้วทำเยอะด้วยเป็นไงอะ ทีนี้ไปทำเกมคุณยายเยอะก็บอกพี่ทำแต่คุณยายเยอะ <laughs> 16ไอ้นี่ก็บ่นตัดตลอดทางเลย15ไม่มีสลักเลยว่ะ ลุกแมนอยู่ทางซ้ายออกไปห้ามองเฮ้ยแล้วพี่จะตุยแล้วนี่หว่าตู แต่พี่พยายามก้มหน้าอยู่นะก้มหน้าครับผมอย่ามองมัน14เฮ้ยผ่านนะเนี่ย ห้องนี้ยังไม่ค่อยมีทองหรอก13ต้องประมาณเลข10ขึ้นไปอ่ะน่าจะมีแต่เดี๋ยวลองเช็คได้ แล้วก็ใน backdoor มันไม่มีเจ้าไฮครับผมซุกได้นานๆแต่ซุกยิ่งนานยิ่งไม่ดีอะ เฮ้ยเร็วๆดิ เวลามันจะหมด เราจะลองใช้น้ำยา คุย1 นาทีสวย โอ้ยต้องหาของอีก เฮ้ยโอ้โหมีทองแล้วโอเค ดีนะเราหากุญแจตรงนี้ ประมาณห้องที่โอ้โหเรียบร้อยครับผมครบประมาณห้องที่10นะผมค่อยมาหาเหรียญเนาะถ้าหาช่วงแรกๆไม่ทันเวลานะบอกไว้ก่อน9ครับผม ตูก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญอีกแล้วฮะ backdoor 8ถ้าเขาเอาออกไปดิจริงๆพี่ว่าสนุกนะโหมดเนี้ยจับเวลา ถ้าเขาเอาออกก็เสียใจอยู่ครับผมเพราะมันจำกัดเวลาไง ไอ้เจ้าบิทเนี่ยเอาไปเข้าโหมดธรรมดาได้ไหม โอ้โหให้มันวิ่งให้มันเพลิดเพลินเลย เฮ้ยแต่เราจะอยู่ในไฮโอ้โห โอ้โหไอ้นี่ก็วิ่ง4 รอบเลยเว้ย เราจะอยู่ในตู้ได้ไม่นานนี่หว่าถ้าโหมดธรรมดาใช่ไหมมันจะเจอไฮไง ตูก็พูดไม่คิดไม่ต้องเข้ามาหรอกไอ้บิท <laughs> ไม่ต้องมาในโหมดปกตินะ แค่นี้ก็ยากพอใช่ไหม เดี๋ยวมันมาอีกทีที่เล่นกันไม่ผ่านเลย ซุกไปซุกมาแล้วมันไม่ได้วิ่งเหมือนแอมบูชนะเว้ย มันวิ่งแบบวิ่งไปวิ่งกลับเลยอะ เฮ้ยเอ้า โอ้ยนั่นไงทุกคนเห็นไหม ถ้าเดินไปที่ตุยเลยนะห้องที่4เลยฮะ เฮ้ยตูรอดหรือว่ารอบนี้ อย่ามองลูกแมนลูกแมนอยู่ทางซ้าย มาเร็วบิด เหมือนตูเห็นตลักตรงนู้นน่ะใช่ไหม โอ้โหพอบิดเลยนะตูตาไม่มองแล้วพอบิดเลยนะ15 วิโอ้ยถ้าบิดไม่มาถ้าไม่ได้เข้าตู้คือไม่เห็นแล้วนะ นี่ครับผมพยายามหันมองหลังนะ คือเวลามันจะหมดก่อนโอ้โห3ผ่านชัวร์ครับผมจริงๆถ้าไอ้บิดไม่มาเมื่อกี้ก็ผ่านแล้วล่ะ เสียเวลาว่ะ2อย่ามองลูกแมนเด็ดขาดทีเดียวตุยเลยตูบอกตัวเองปะมี่ เดี๋ยวเราผ่านปุ๊บเราจะไปใช้น้ำยากันครับผมทุกคนโหได้100 เหรียญแล้วก็ เรียบร้อยน้ำยาวู้ได้มาแล้วครับผมเย็ด โอเคทีเดียวเลยครับผมรอบนี้ทีเดียวเลยฮะมา ไปใช้น้ำยากันครับผมแต่เลือดเหลือเท่านี้นะพอมันไปโรงแรมนู้นปุ๊บมันเอาเลือดเท่าเดิมไปด้วยเลยทีนี้ เอาละครับผมห้อง0000เปิดตัว The Hotel มาแล้ว โอเค Siren นี่น่าจะเข้ามาครับผมพี่คิดว่าแล้วก็ น้ำยาเราเอาใส่ได้ไหม ใส่จากตรงนี้เลย โอ้ได้ว่ะทุกคนนี่โอเคมันใส่ได้ครับผม เพราะฉะนั้นแต่วันนี้เราต้องใช้ไงเพราะว่าหลายคนอาจจะกำลังรอ <laughs> ต้องเอากุญแจออกก่อนเจ้ากุญแจไปไขขวดหรือไงปามี่ หลายคนอาจจะยังรอดูครับผมว่าพี่ฮะแล้วน้ำยามันใช้ทำอะไรได้ฮะใช่ไหมให้เลือดเต็มก่อนเนาะค่อยใช้แล้วกันครับผมเผื่อจะได้เห็นประสิทธิภาพโอ้เรียบร้อย yes โอเคไอ้สกิดเดี๋ยว ไอ้นี่ก็มาทุกจังหวะเลย เอาเลยเลือดเต็มเดี๋ยวลองใช้กับเจ้าลัดดูเอ้ยโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บมาจะได้รู้ยาวิเศษจริงไหม มาเลยเจ้าลัดโผล่มา เฮ้ย What What the เฮ้ย What Oh my god <laughs> ทุกคนโอ้โหรอดจากเจ้าลัด สกิดอย่าพึ่งดิตูกำลังบ่นโอ้โห สุดยอดครับผมรอดจากเจ้าลัดได้เลยอะตอนแรกพี่คิดว่ามันจะแบบเหมือนล่องหนครับผมเหมือนตูล่องหนไม่โดนเจ้าลัดก็โอ้แต่นี่คือโดนครับผมแต่ไม่ตุยก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้เราได้เห็นประสิทธิภาพของขวดน้ำยาวิเศษแล้วครับผมทุกคนโอ้โหเป็นไงกันบ้างครับผมถ้าใครอยากให้พี่ใช้กับผีทุกตัวนะผมก็กดไลค์คอมเมนต์ลงใต้คลิปนะผมเดี๋ยวพี่จะมาพยายามเก็บให้แล้วกันเนาะผีทุกตัวมันมีตั้งหลายตัวครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนวันนี้พี่ขอไปทำหาอะไรอัปเดตก่อนแล้วก็เจ้าอายมี เป็นไง อันนี้ก็อัปเดตมาครับผมที่ตามันวิงวิงได้ครับผมโอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ละกันครับผมไปแล้วครับผม